ของ Lenovo กูมีทำไมกูไม่ตัดวะ
เก็บไว้เถอะเนี่ย
แต่เคลมได้อยู่ ไม่ได้นะ
มึงต้องเขียนประกันมี
มันประกัน2 ปี
ไม่พังหรอกไอ้เหี้ย
เอาไม่ทำไม่รู้กูมีงานส่ง
ไม่เท่ากับตัดแต่ง
บ้านกูมีแต่นี้ด้วยสิ
ของไม่เยอะเลยบ้านมึงอะอุปกรณ์ไม่เยอะเลยอะ
เยอะมาก
มีแต่อะไรไม่รู้อะ
บ้านกูใช้อย่างเดียวมีด เออจริงๆกูกำลังทำอะไร บ้านกูฉันจะไม่แต่งโดนตัด ไม่บอกกูไม่บอกกูปอกแต่ก่อนตั้งแต่เด็กกูโดนมีดบาดแม่
ขอบ้าน
สร้างตัว
ขอบ้านตัวตัวพี่น้อง
เอามาตัดตรงนี้ตัดก่อน เขาต้องได้กี่โมง
เฮ้ยที่มันเห็นขากูอะไปนอนถ่าย ซูมอิน นี่จับภาพแบบเดียวทำ ไอพีที่ทำนี่ก็เริ่มประคอแล้ว
ทำไมพวกกูไม่ดูโลจิสติกกันอย่างนี้วะ
เฮ้ยดูอีพีไทม์ด้วย
เอ้า
นานแล้วไอ้เหี้ยได้ดูแล้ว
มันคือได้เกิด
ติดตามเลย
กูก็ดู
ก่อนมันจะไม่หนุกดีมีแต่เหี้ยอะไรไม่รู้
กูดูผี
กูดูแต่ผีอีพีไทม์อะไม่ดูเลย
ไอ้เหี้ยก่อนก็ดูแต่ไม่ดูแล้ว
กูดูบางครั้งถ้ามันไม่มีอะไรดูจริง
ต่อยจริงๆนะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ติดจริงอะเอาสัตว์
เดี๋ยวกดเปิดเอาไปมอเตอร์
โอ้ยเหี้ยโง่เอาเลยไอ้เหี้ย
เอาใช้ยากไป
ยำจะเป็น
มึงไปเช็คเอาแบบเลย
ใช้กาวแปะไปเลยจบ
ยังไม่ถึงนี่
รีบนอนปุ๊บ
รีบกลับบ้าน
กลับทำไม
อยากเล่นเอาวี
ที่นี่นะนอนเราก็ไม่มา
มันเพิ่งกี่โมง
หรือมึงจะอยู่กัน
อยากเล่นเอาวี
หาคนเพิ่ม
คือมานั่งตัดต่อที่นี่เลยไหมล่ะ
ขี้เกียจ
กลับบ้านดีกว่า
ตอนนั้น
หอม
กลับบ้านดีกว่า
สัตว์เล่นจอดกาวเอา
รอแห้ง
มันแห้ง
ครับ
เอาไปก่อน
เดี๋ยวทำเหี้ยไม่ได้เลย
ใคร
ตายแล้วกูก็ทำได้มึงกัก
แย่งงานกูอะ
มันไม่ยอมให้กูทำอะไอ้เหี้ยมันแอคคุยไม่รู้มันอะ
กูได้มึงใส่ไปกูเลย
มันบอกว่าอะไรไม่รู้อะทำไม่ทำ
เฮ้ยกลับบ้านไปขอขึ้นคอมหนึ่งไม่ขึ้นคอมหนึ่งไม่เลิก
ให้กูขึ้นคอมได้ไหม
ขึ้นคอมแล้วไงเนี่ย
พี่ชายกูติดอยู่ไดมอนด์
เดี๋ยวมึง
วันนี้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้
ผมไม่มีเวลาวันนี้ผมต้องขึ้นคอมไม่ขึ้นคอมกูลบเอาวี
มึงเติมไปกินอะไร
ฮะขายอยู่นะกูขายครับ
หมู5,000เติมเท่าไหร่
ผมน่าเหี้ยรหัสไป5,000คุ้มมากเลย
เออ
ตัวครบทุกอย่างครบ
มา
ขายมันเถอะ
ขายมันเด้อ
มีของทุกอย่างในบีบของตี
เสร็จแล้วลงมาแล้ว
ตีคนเดียวไปส่งกูที่เคยไปคอมครับเราให้ไป
คนที่กลุ่มผมเลือกทำสิ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันร้อนครับ แล้วก็ง่ายด้วยครับ ขอบคุณครับ